สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าทุกท่านค่ะ ร้านโฮเฮงแทรกเตอร์สาขาหนึ่งค่ะ วันนี้นะคะ พามาชมรถนะคะลูกค้า นะคะสวัสดียามเช้านะคะสำหรับนะคะคันแรกเลยลูกค้า เอ็ม ยู สี่เก้าศูนย์สอง ตัว บี ค่ะ ลูกค้าค่ะคันนี้นะคะ ลูกค้าเป็นรถปีจดทะเบียน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ ลูกค้าใช้งานน้อยมาก หกร้อยหกสิบเจ็ด ชั่วโมงนะคันนี้ขายสดนะลูกค้ารับลูกค้ายื่นกู้ธกสเลยราคาจะอยู่ที่ ห้าแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทค่ะ ลูกค้าจะได้ตัวรถใบมีดเดนิน่าผ่านไถและก็โรตารี่ สวยทุกจุดเดิมทุกจุดนะคะ ลูกค้าสวยแบบนี้เลยลูกค้านะคะ สภาพคงเดิมนะคะ จากลูกค้าเก่าเลยนะลูกค้าราคาย่อมเยาด้วย ห้าแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทค่ะ ขายสดรับลูกค้ายื่นกู้ธกสค่ะสำหรับคันนี้เลย คันถัดมาค่ะลูกค้านะคะคันถัดมาเป็น เอ็ม ยู ห้าเจ็ดศูนย์สอง ตัว บี ค่ะสำหรับ เอ็ม ยู ห้าเจ็ดศูนย์สอง ตัว บี นะลูกค้าตอนนี้มีอยู่ สอง คันนะลูกค้ามีปี หกหก กับปี หกเจ็ด ค่ะลูกค้าวางดาวเพียง หกหมื่น บาทเท่านั้นค่ะนะคะลูกค้าจะได้ตัวรถใบมีดดีน่ากับผานไถนะลูกค้าวางดาวเพียง หกหมื่น บาทเท่านั้นค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะลูกค้า เอ็ม ยู สี่เก้า เอ็ม ยู ห้าเจ็ด นะลูกค้า เงินสดเงินผ่อนนะ สามารถติดต่อหาเซลล์อ้อมได้นะคะ ศูนย์ เก้า เก้า ศูนย์ หก เก้า สี่ หก ศูนย์ ศูนย์ ค่ะ